สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ วันนี้ ก็มีพัดลมมาอีกตัวแล้วครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับยังไม่ได้ทดสอบเลย ที่ฝุ่นก็ยังเคลอะอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาทดสอบไปพร้อมกันครับว่ามันเป็นอะไรครับสาเหตุการเสียของมันครับ เปิดเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งหมุนครับ เบอร์สอง เบอร์สองหมุนครับ เบอร์สาม สาเหตุของมันก็คือสวิตช์เบอร์สามเปิดไม่ ได้ครับเปิด ไม่ทำงานครับเปิดไม่หมุน คราวนี้เรามาถอดดูสวิตช์กันก่อนครับว่ามันเป็นอะไรครับ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองใช้ได้ตามปกติครับเบอร์สาม ไม่หมุนครับ เดี๋ยวเรามาถอดสวิตช์ซ่อมมันก่อนครับ สวิตช์มันก็มีสภาพแบบนี้แหละครับ ถอดออกมานี่โอ้โห เคอะหมดเลยครับ ไม่รู้อะไรต่อมีอะไรมากัดสกัดกั้นขวางอยู่ เดี๋ยวขอทำความสะอาดสวิตช์ก่อนครับ เดี๋ยวทำความสะอาดสวิตช์สักหน่อย เป่าเลยหนักเลย เดี๋ยวน็อตจะปลิว หน้าสัมผัสก็ไม่ได้สกปรกนะครับมันมีอะไรก็ไม่รู้ ไปขวางอยู่ครับเศษ ขี้ผงครับเดี๋ยวเราก็ขัดสักหน่อยก็ได้ครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองก็ขัดสักนิดนึง เอาเบอร์หนึ่งครับ เดี๋ยวโอ้ เบอร์หนึ่งก่อนครับเอาขัดเบอร์หนึ่งก่อน เดี๋ยวเข้าไปกระดาษทรายแล้วขัดธรรมดา เบอร์สอง ไหนอะ เบอร์สาม ใช้ได้ครับ เดี๋ยวหยอดน้ำมันให้หน่อยครับอันนี้คล้ายๆว่ามันจะ ตัวกด คล้ายๆมันจะไม่ค่อยลื่นครับเดี๋ยวหยอดน้ำมันหน่อย นี่หยอดน้ำมันเข้าไป ก็กดไล่ให้มันลื่นๆ มันลื่นได้เข้า มันลื่นดีแล้วก็ พอมันลื่นดีแล้วก็ประกอบเข้าไปอย่างเก่าครับ ประกอบเข้าไปเลย สาย ระวังสายด้วยครับ อ้าว มันยังไงวะ อ๋อมีล็อกอยู่ ใส่ไม่ตรงล็อก ประกอบฝา ปิดเข้าไป เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับว่า เบอร์ 3จะหมุนหรือเปล่า เดี๋ยวมาทดสอบกันก่อนครับ เสียบปลั๊กเข้าไปเปิดเบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3หมุนแล้วครับ พัดลม เบอร์ 3ไม่หมุนเปิดไม่ได้ของเราก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับ สาเหตุของมันก็คือ สวิตช์สกปรกครับมันมีขี้ผงขี้เยื่อหยักใยไปอุดหน้าสัมผัสสวิตช์อยู่มันก็เลย กั้น ไฟฟ้าไว้ไม่ให้ไฟฟ้าวิ่งเข้าหากันครับ ก็ทำให้เปิดไม่ติด ได้ถอดทำความสะอาดสวิตช์เสร็จเรียบร้อยก็ ใช้งานได้ตามปกติแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ